นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์แกนนำและผู้ร่วมก่อตั้งพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์เฟซบุ๊กเสนอแนวทางแก้ปัญหาน้ำมันแพงว่าน้ำมันที่ใช้กันในประเทศมาจากการผลิตและกลั่นในไทยเพียง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือต้องนำเข้าเสนอให้หยุดอ้างอิงราคาโรงกลั่นจากสิงคโปร์บวกค่าขนส่งค่าต้นทุนอื่นๆชั่วคราวเปลี่ยนมาคิดจากต้นทุนจริงคือจากราคาน้ำมันดิบที่ซื้อบวกค่ากลั่นในระดับที่ต่ำสุดสามเดือนพร้อมลดภาษีนำเข้าให้ต่ำลงรัฐบาลต้องยอมสูญเสียรายได้ชั่วคราวจากภาษีส่วนนี้และลดค่าการตลาดลงบ้างจะช่วยตรึงราคาสินค้าหรือค่าครองชีพอื่นๆของคนไทยได้ทีมงานพรรคหาข้อมูลมาเพิ่มเติมเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นเพราะสิงคโปร์เป็นจุดที่เรือบรรทุกน้ำมันจากทุกประเทศในเอเชียแล่นเข้ามาแลกเปลี่ยนซื้อขายไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดิบหรือน้ำมันเบนซินและดีเซลทำให้สิงคโปร์เป็นตลาดราคากลางของเอเชียที่มีความน่าเชื่อถือสูงราคาน้ำมันดิบดูไบจากตลาดสิงคโปร์ยังเป็นต้นทุนหลักของโรงกลั่นในภูมิภาคนี้และในบ้านเราอยู่ แต่ในวิกฤตราคาน้ำมันแพงจนพี่น้องประชาชนเดือดร้อนกันทั้งประเทศแบบนี้ควรเปลี่ยนวิธีมาคิดจากต้นทุนจริงเพื่อลดราคาน้ำมันในประเทศโดยเร็วที่สุดอย่าให้สินค้าต่างๆต้องแพงขึ้นเป็นปัญหาปากท้องที่ไม่ควรมองข้าม